ข่าวดี ธ.ก.ส.จ่ายเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดี ธ.ก.ส.จ่ายเงินประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันที่ 18 สิงหาคม 2563 เห็นชอบโครงการประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี 2563/64 เพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยการจ่ายชดเชยส่วนต่างให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการตามที่ได้เห็นชอบ ให้ดำเนินการโครงการในกรอบวงเงิน 1,912 ล้านบาท และในวันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือ ธ.ก.ส.นะคะ จะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตามโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี 2563/64 ในครั้งแรก และจะจ่ายต่อไปทุกวันที่ 20 ของเดือน เป็นระยะเวลา 12 เดือน เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีรายได้ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำและสร้างความมั่นคงในอาชีพ โดยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์นะคะ ใช้หลักเกณฑ์ความชื้นของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดที่ 14.5% ในราคากิโลกรัมละ 8.50 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่ และไม่ซ้ำแปลง เงื่อนไขและคุณสมบัตินะคะ เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับกรมส่งเสริมการเกษตร และมีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 ถึง 31 พฤษภาคม 64 และระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ใช้ราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ความชื้นไม่เกิน 14.5% ของกรมการค้าภายใน เฉลี่ยจากจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตข้าวโพดสำคัญ 10 จังหวัดได้แก่ เพชรบูรณ์ นครราชสีมา น่าน ตาก เลย เชียงราย ลพบุรี นครสวรรค์ พิษณุโลก และแพร่ เฉลี่ยย้อนหลัง 30 วัน ส่วนการจ่ายเงินนะคะ งวดที่ 1 กิโลกรัมละ 54 สตางค์ โดย ธ.ก.ส. คำนวณเงินที่จ่ายเงินในกรอบวงเงินกว่า 700 ล้านบาท และงวดที่ 2 จะจ่ายในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 จากกรอบวงเงิน 1,912 ล้านบาท ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรจะตรวจสอบข้อมูลแล้วส่งให้ธ.ก.ส.โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง สำหรับเงินที่จะได้รับนั้นเป็นส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชันธ.ก.ส.หรือ A-Mobile นะคะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ ข่าวดีจ่ายเงินประกันรายได้ ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินนี้แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชม FC ใหม่กดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ คลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าข่าวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ